สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ U jomtien pattaya นะคะ เราก็จะมารีวิวห้องนะคะ อันนี้คือห้องชั้น 5 นะคะ ห้อง 501 ของโรงแรม U jomtien pattaya นะคะ ห้องก็จะสไตล์นี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องแบบเตียงเดี่ยวนะคะโหเตียงแบบใหญ่มากอลังการมากๆนะคะ
อะไร
สองพ่อลูกทำอะไรกันคะ อ๋อ ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ รับลมเล่นชิลๆนะคะ แล้วก็จะมี ทีวี
แล้วก็จะมีห้องน้ำ
หรูมาก
นี่นะคะ โซน เครื่องดื่ม ค่ะ แล้วเขาก็มีรองเท้าแตะนะคะ ไว้ให้เราใส่ไปเดินชายหาดก็ได้นะคะ แล้วก็ตู้เซฟไว้เก็บของสำคัญแต่เราไม่มีนะคะ <laughs> แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะ อุปกรณ์นะคะ ในห้องน้ำก็ครบครันทันสมัยสุดๆไปเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ประทับใจมากค่ะ เพราะว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะแบบเมาแล้วก็นอนในห้องน้ำไปเลย <laughs> ใครแคร์ ค่ะสำหรับการมาโรงแรมในครั้งนี้นะคะ เราก็จองผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จะได้รับส่วนลด 40% ไปเลยค่ะ ห้องที่เราจองนะคะก็คือห้อง Deluxe Room นะคะ ห้องละ 2,471 บาท แต่เราผ่านโครงการมานะคะ ก็จ่ายแค่ 60% นะคะ รัฐบาลออกให้เราอีก 40% เก๋ๆไปเลยค่ะ แถมที่นี่นะคะเขายังมี Welcome Drink ให้เรานะคะ เลือกดื่มได้เลยนะคะ คนละ1กระป๋อง <laughs> ไม่ต้องทายเลยนะคะ ว่าอีแม่จะเลือกดื่มอะไร ค่ะ แล้วก็มาในจุดไฮไลท์ที่เราแบบอยากมาที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือสระว่ายน้ำอีกแล้วค่ะ ไปไหนนะคะสระว่ายน้ำสำคัญสำหรับคุณแม่มากเลยนะคะ ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำของเขานะคะ เป็นวิวด่านฟ้านะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นหาดทรายไปด้วยนะคะ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์นอน โอ้โห เราก็นั่งดูกันไปเพลินๆไปเลยสิคะ เลิศมากนะคะที่นี่ แถมบนนี้นะคะยังเป็น rooftop bar นะคะ ไว้สำหรับให้เรานะคะมานั่งชิลนะคะ ดื่มค็อกเทลเครื่องดื่มเขาก็มีบริการให้นะคะ หรือจะเป็นอาหารหมูกระทะนะคะ วิวดาดฟ้าแบบนี้ก็มีนะคะ ก็คือแบบว่าครบวงจรเลย เราสามารถมาเที่ยวทะเลแต่แบบ อยู่แต่ในโรงแรมก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนก็ได้ เพราะว่า ครบหมดจบในที่เดียวจริงๆค่ะสำหรับที่นี่นะคะ U jomtien pattaya ค่ะ
นู่นอะตอนเขาเอาปล่อยนก
โหคุณผู้ชมคะตรงนั้นนะคะชิลมากเลยนะคะโอ้โห สุดยอด เพลงนี้ต้องมาเลยอ่ะนั่งชิลอยู่ริมหาดทราย
ใช่เออใช่เพลงนี้เข้าเลย
โหมันเลิศมากเลยอะค่ะ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศดีดี ร้อนแบบดีๆเลย แต่ใจเราสู้ใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะคะใครว่างก็มานะคะที่นี่เลิศมาก
นี่ปะเนี่ยที่เขาเอาหมูกระทะมากินนะอ้วน พี่ว่าใช่นะหรือเปล่า
ตรงไหนคะ ใช่เขาก็มาสร้างคอนเทนต์กันแถวนี้ดูดิพระอาทิตย์กำลังจะตกดินโอ้โหบรรยากาศมันคือแบบมันฟินมาก
นี่ ไปก่อนเลยไป เกี่ยว ใช่ไหม
ไม่ย้อนแสง ได้เหงาไหมเนี่ย งอนแล้ว
นั่นแน่หน้าเหมือนติ๊กเจษฎา บวกกับ
ได้ไหม
ไอ้ อะไรวะณเดชน์อะ เย็น หันมาดิ ลีลา
ยิ้มหน่อยจ้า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 หันมายิ้มหน่อย
ทรงผมทรงผมยัง
หันมายิ้มหน่อยยิ้มแบบเท่ๆแล้ว
ข้างก็ได้นะเออนะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะเล่นน้ำกันจนเหนื่อยแล้วนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทานข้าวกันนะคะ วันนี้เย็นนี้นะคะที่ลุงไสวอาหารทะเลสดๆสุดหาดจอมเทียนกันไปเลยนะคะ วันที่เรามานะคะก็ถือว่าคนเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศในร้านเขาค่อนข้างโล่งโปร่งสบายนะคะทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะคะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะมีแกงส้มปลากระพง ยำหอยแครงนะคะ ปลากระพงผัดฉ่านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะไฮไลท์เลยนะคะหมึกผัดไข่เค็มนะคะ อร่อยมากๆหมึกเขาแบบ สดมากๆนะคะ และนี่นะคะ โอ้โห หมึกนึ่งมะนาวค่ะ แนะนำนะคะ มาแล้วก็สั่งนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ
อือหือ บ้า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องกลับโรงแรมไปนอนพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะคะ อิ่มแล้วนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็จะหย่อน ก็ขอตัวพากันไปนอนก่อนแล้วกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องอาหารนะคะ ตอนเช้านะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้เราได้ทานฟรีนะคะ นี่นะคะ ห้องอาหารของทางร้าน บอกเลขนะคะ
ไปเข้าไปเลย พี่นั่งข้างนอกได้ไหม ไม่ได้ครับ
นี่ก็จะเป็นอาหารนะคะ ยามเช้า นี่นะคะก็ต้องสวมถุงมือสักหน่อยนะคะ เพื่อสุขอนามัยนะคะ เขาก็ให้เราเลือกทานได้เลยนะคะ เราอยากจะทานเป็นอะไร โอ้โห มี นี่นะคะ น่ากินไปหมดทุกอย่างเลย ค่ะ ด้านนี้นะคะ สลัดนะคะ เพียบเลยค่ะ ก็คือแบบเลือกกินไปเลยอ่ะ แบบ โหอลังการไม่รู้จะแบบ กินยังไงหมด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะต้องจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ โรงแรม U jomtien pattaya นะคะ ใครสนใจนะคะก็ตามรอยพวกเรามาได้นะคะ ก็คือการบริการก็ดีนะคะ ห้องก็ดีสระว่ายน้ำก็ดีนะคะ แล้วก็อาหารเช้านี่เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวทริปต่อไปนะคะ เราจะพากันไปเที่ยวที่เกาะล้านค่ะ จะเป็นยังไงจะสนุกหรือจะยังไงอะไรยังไง ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่สนุกสนุกแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบเรียวๆมาฝากค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูกันจนจบขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปก่อนนะครับ
นี่นะคะ
การ
ก็ต้องไปแบบนี้นะคะ ปู่กับย่าก็ไปกันสองคนนะคะ เราก็ มา แบบนี้ คันทรีนะคะ
นี่ช่วงนี้คนเยอะไหม